โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำต้นสังกันนะครับ วันนี้ก็ซื้อต้นมะสังนะ ต้นมะสังแล้วก็มันเป็นต้นที่เพาะเมล็ดมานะครับ เห็นว่าถูกดีนะ ซื้อมา4ต้น100 บาท4ต้น100 บาท พร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ ไม่บวกเพิ่ม อันนี้ไปได้มาจากเพจนะ อันนี้ก็มาเตรียมดินกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาลงกระถางนะครับพอดินมาถึงก็เอาลงเลย ก็ให้มันร่วนๆหน่อยนะ เพื่อจะให้มันโตเร็วนะครับ เพื่อจะให้รากมันวิ่งเร็ว ก็ไม่ต้องใช้ดินเยอะนะครับ ใช้ไอ้นี่นะที่ผมใช้อยู่นะ ก็คือ อันนี้นะ เห็นไหม หินภูเขาไฟนะครับ เป็นหินภูเขาไฟเม็ดเล็กนะครับเอามาผสม กับดินปลูกที่เป็นใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าว แกบเผานะครับ นี่ก็มันก็จะร่วนๆแบบนี้เห็นไหม อันนี้ก็มันชื้นหน่อยหนึ่งนะครับ มีความชื้นหน่อยหนึ่ง เนี่ย ทิ้งลงไปมันก็แตกเลยนะครับ มันจะร่วนๆหน่อย ผมคิดว่าผมเข้าใจว่ามันจะทำให้รากวิ่งง่ายนะครับ แล้วก็ กระจายจะทำให้รากมันกว้างขึ้น ทำให้มันหากินเก่งนะ ผมคิดอย่างนี้นะ เดี๋ยววันนี้ก็ทำคลิปบันทึกไว้ว่าวันนี้มีการปลูกมะสังนะครับ แล้วก็หลังจากนี้อีกนานแค่ไหนมะสังถึงจะเติบโต ก็บันทึกไว้ แล้วก็ทำไปด้วยกันนะครับ เราก็ใส่ดินลงไปก่อนนะ ใส่ลงไป เดี๋ยวเอามาก่อน ข้างล่างนี้มันมีนี่นะ ข้างล่างรองด้วยขุยมะพร้าว อะไรนะ กาบมะพร้าวสับนะครับ สูงไป ออกหน่อยนึง ครับ กระถางก็มีอยู่แค่นี้แหละ ขอเข้ามานะครับ ก็ให้มาเพื่อนบ้านให้มา เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อน ข้างในเป็นยังไงบ้าง แพ็คมาดีมาก ไม่เสียหายเลยนะครับ ราคาถูก ส่งดีส่งเร็ว ส่งเมื่อวานเนี้ย วันนี้ถึงแล้ว โอ้ส่งเร็วมาก แล้วขายไม่แพงด้วยนะครับ4ต้น100 บาท ไปเพาะเองก็เสียเวลานะ กว่าจะโตขนาดนี้ อันนี้เป็นของเป็นเพาะเมล็ดนะครับ โอเค ตัดเลยแล้วกัน คงไม่เอาไปใช้นะครับ ถุงไม่ต้องเอาไว้ใช้ ก็ตัดเลยแล้วกัน ดูวัสดุปลูกข้างในนะครับ ที่เขาให้มา วัสดุปลูกก็คือจะเป็น ผมเท่าที่ดูก็คือจะเป็นทรายผสมกับแกลบดำเท่านั้น รากออกมาเต็มแล้วนะครับ มีรากมาเต็มเลยด้านข้าง แล้วก็มีไม้ค้ำไว้ให้ โอ้ นี่ได้2ต้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าข้างล่างนี้เป็น2ต้น หรือว่าเป็นต้นเดียวและ2กิ่ง ไม่แน่ใจ แต่เอาไว้แบบนี้ก่อน ไม่แยกนะครับ ไม่แยก โอ้โอ้โอ้ นี่ถึงก้นเลย โอเค ลงได้ไหม <laughs> ลงไม่ได้นะ เดี๋ยว ขยายก่อน เอาออกก่อน เอาบางส่วนออกก่อนนะครับ คงจะไม่แกะเลยคงจะใส่ไปทั้งหมดนี้เลยนะครับ ไม่แกะไม่แต่งอะไรทั้งนั้น โอเคอ่ะแบบนี้ก็พอได้นะ ใส่ดินเลยครับ ใส่ดินแน่นๆพูนๆเลย ดินผสม เป็นแกลบดำขุยมะพร้าวหินภูเขาไฟนะครับ อันนี้น่าใช้มากเลยราคาถูกด้วย20 กว่าบาทครึ่งกิโล ไม่แพง จัดกึ่งกลางหน่อยนะ จัดให้ตรงกลางโอเค กดกดหน่อยครับกดให้มันลง โอเค ประมาณนี้ ก็ดูซิว่าหลังจากนี้มันอีกนานแค่ไหนมันถึงจะโต พอที่จะใส่ลวดพอที่จะดัดได้นะรอดูก่อน ก็ปลูกต้นไม้ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไปมันเป็น ทำให้เราใจเย็นนะครับพักผ่อนหย่อนใจ เสร็จแล้วหนึ่งต้น นะ เห็นไหมเสร็จแล้วหนึ่งต้นโอเคเลยเนี่ยเอาใส่กระถางแล้วสวยเลย เดี๋ยวผมทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนะครับกดไปด้วยกด รู้สึกยิ่งปลูกแล้วยิ่งชอบต้นมะสังมันน่ารักมากเลยนะครับ ต้นมันน่ารักจริงอ่ะ รอดูมันโตแล้วจะดัดได้เป็นทรงไหนบ้าง เห็นเขาทำเป็นทรงเจดีย์นะเกี้ยวๆม้วนๆไปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปแบบเนี้ยขึ้นไปสามเหลี่ยมแบบนี้ฮะอย่างเงี้ยสวยดี เห็นเขาทำขายนะ แต่ว่าเรามีจินตนาการเองเราก็ใส่ๆไปนะครับใครชอบแบบไหนก็ดัดไป รอให้มันโตก่อน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพราะว่าปลูกต้นไม้ไม่ค่อยเก่งนะแล้วก็เป็นคนใจร้อนพอสมควรนะครับ โอเค ใส่ไป ใส่ลงไปนะครับใส่ดินไปหน่อย ใส่ดินลงไป แกะออกมา ต้นนี้เหมือนจะเล็กกว่าเพื่อน ไม่รู้ว่าผสมดินถูกหรือเปล่านะแต่ว่าผมพยายามทำให้มันร่วนๆนะครับ ก็เลยใส่หินภูเขาไฟไปเยอะหน่อย ให้รากมันเดินทางง่ายๆ ให้รากมันเดินทางเก่งๆสะดวกสะดวก ตอนนี้อันนี้ผมมันตื้นนะ มันจะเลยมาแบบนี้มันจะเลยมาเพราะว่าผมใส่ดินลงไปแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาดินตรงข้างล่างออกแล้วกันนะครับ เบาๆนะค่อยๆเขี่ย เอาดินข้างล่างออก ให้มันหาใหม่ เห็นไหม แต่ว่าข้างบนยังเก็บไว้ก่อนนะครับ มีแตกไปนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะอันนี้ลองทำดู นะ ผิดถูกยังไงบอกผมด้วยนะครับอันนี้ผมลองทำ ผมก็ไม่แน่ใจไม่มีทฤษฎีอะไรเลยนะครับ ดินนี่ก็ผสมกันเลยแล้วกัน ทรายที่มันหล่นไอ้ที่เราแกะมาเนี่ย ก็ผสมไปเลยแล้วกันลองใส่ดู โอเคพอดีละ ใส่ลงไปใส่ลงไป กดครับกดลงไป กดลงไป เข้าท่า จัดตรงต้นโอเคตรงแล้ว แล้วก็ถอด ไม้เสริมออกนะครับ โอเค เรียบร้อย3ต้นเดี๋ยวเราเอาไปรดน้ำกัน ดินเหลือไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้ใช้คราวหน้า มาดูกัน นี่มาดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับทำเสร็จแล้วเห็นไหม น่ารักมากเลยนะครับ ต้นเล็กๆต้นนี้สูงหน่อย สูงกว่าเพื่อนเลย นะครับ หวังว่าจะเติบโตเป็นต้นใหญ่ ให้ได้เล่นต่อนะเห็นไหมนี่มาคู่เลยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ไอ้มาสองต้นหรือว่าเป็นกิ่งเดียวแตกกันนะเดี๋ยวผมจะทักไปถาม คนขายก่อน นะครับ นี่ก็มาสองมาถุงละสองอ่ะมาถุงละสองกิ่ง นี่ก็มาสองกิ่ง อันนี้ก็มาสองกิ่ง มาสองกิ่งเหมือนกัน ผมยังไม่อยากแกะดูไง ผมยังไม่อยากรื้อรากดูว่าเป็นยังไงผมรอให้พักฟื้นก่อน สักเดือนหนึ่งสองเดือนเดี๋ยวผมค่อยมาแกะแล้วกัน ใครรู้บอกด้วยแล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างโอเค ใช้ได้เลยนะครับความสวยงาม4ต้น100 บาทโอเค ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวต่อไปก็ไปหาที่วางตอนนี้ก็ วางในแดดลำไรก่อนนะครับคงจะยังไม่ให้โดนแดดจัด นะให้วางในแดดลำไรสัก 4-5 วันก่อนค่อยเอาออกไปโดนแดดจัดๆนะครับ ยังไงใครชอบต้นมะสังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เปิดช่องใหม่แล้วก็ ศึกษาหาข้อมูลใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ยังไม่มีความรู้เราก็มาเรียนรู้ด้วยกัน มีต้นอะไร ที่คิดว่ามันทำแล้วสวยแล้วทำแล้วสนุกก็ฝากแชร์มาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองมาหามาดู สำหรับต้นที่เพื่อนๆคิดว่าโอเค ตอนนี้คลิปก็มาสักเกือบ10 นาทีแล้ว นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ